Yaris Cross นะครับตัว Premium Luxury นะครับก็มีส่วนต่างอยู่ 50,000 บาทนะครับก็ระหว่างตัว Premium Luxury คือตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ตัว Premium ครับมีอะไรแตกต่างมาบ้างมาดูกันเลยครับหนึ่งเนี่ยนะครับ อ่ะเราฮุกเลยแล้วกันตรงนี้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ สังเกตว่าจะมีเส้นสายโครเมียมนะที่ลาดจากด้านข้างตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัวท็อปนะถ้าเกิด สังเกตดูมันจะมีแตกต่างกันเล็กน้อยนะถ้าเกิดรองท็อปหรือว่าตัว Premium เนี่ยจะเป็นสีดำล้วนนะครับส่วนออปชันต่างๆมีเหมือนกันนะเป็นโปรเจคเตอร์เหมือนกันเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เซ็นเซอร์ต่างๆทางด้านหน้ามีเหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ตัวนี้ก็คือกล้อง Panoramic View นะครับ360องศาอยู่ทางด้านนี้นะครับตัวรองท็อปไม่มีตัวนี้มีนะฮะ แล้วก็มาถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับทางด้านข้างผมไปเร็วๆเลยนะครับ ก็คือขนาดยางนะครับ ขนาดยางตัวนี้เป็น18นิ้วครับ รัดมากับยางตัวนี้เลยนะครับ215 55 R18 นะครับถ้าตัว Premium เนี่ยก็จะได้ไซส์17นิ้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มองไม่เห็นนะแต่ว่าก็มีมาให้ก็คือตรงนี้เลยครับเซ็นเซอร์ลมยางนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ลมยางให้นะครับ ก็เป็นประโยชน์นะล้อไหนยางอ่อนระบบก็จะเตือนให้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ครับกระจกมองข้างอาจจะแบบดูเผินๆเหมือนกันกับตัวรองท็อป แต่ก็เรามาดูทางด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะฮะมีกล้อง360องศาแล้วก็ไฟ Welcome Light นะครับ ก็จะมีไฟส่องพื้นนั่นเองนะครับในตัว Premium Luxury นะฮะ แล้วก็กระจกบังลมหน้าเขาพิเศษกว่าตัวอื่นนะกระจกบังลมหน้าตัวนี้มีระบบสะท้อนความร้อนด้วยนะครับก็จะมีความพิเศษกว่าตัวรองท็อปนะครับ รวมไปถึงด้านบนนะครับหลังคาก็เป็นหลังคากระจกนะครับ 50,000 บาทได้หลายอย่างอยู่นะนี่ผมไล่มาทีละอย่างนะครับ ทีนี้ไปทางด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายอาจจะดูเพลินๆเหมือนตัว Premium เลยแต่จริงๆแล้วมีเซ็นเซอร์นะครับ kick sensor ครับเตะเปิดฝาท้ายฝาท้ายไฟฟ้ามีให้นะครับสำหรับตัวท็อปสุดนะครับ ทีนี้ไปดูกันต่อครับ ภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับสิ่งแรกที่เปิดเข้ามาคุณก็จะเห็นว่าตัวท็อปเนี่ยเป็นเบาะ two-tone นะครับสี ออกเทาดำนะตัดเทาดำนะครับแล้วก็ตัว อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆหน้าคอนโซลนะครับในตัวท็อปสุดก็จะได้แบบนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่คุณจะได้ก็คือลำโพงนะครับเฉพาะตัวท็อปสุดครับเป็น Pioneer นะครับ6ตำแหน่งนะครับ รุ่นธรรมดาเป็นลำโพงธรรมดานะครับตัวนี้เป็นของ Pioneer นะครับ เห็นไหมตัวอุปกรณ์ต่างๆที่ตกแต่งแผงประตูเห็นไหมจะเป็นสีออก เทาๆควันบุหรี่นะครับ ส่วนอย่างอื่นเหมือนกันนะ แล้วก็มาต่อกันที่นี่เลยครับ กล้องบันทึกนะครับทางด้านหน้า แล้วก็ มีด้านหลังให้ด้วยครับไปดูด้านหลังนิดนึง เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะฮะ ให้ดูนี่ก่อน หลังคา panoramic view นะครับ มีม่านปิดให้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวร้อนนะ มีม่านปิดให้ เดี๋ยวย้อนไปดูนิดนึงครับ เดี๋ยวจะไม่ครบ 50,000 บาท ได้อะไรกันบ้างนะครับ เห็นไหมมีกล้องบันทึกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ คุ้มนะ 50,000น่ะ ผมว่า จริง ๆ แล้วนะ คุณได้อะไรกันบ้างล่ะตั้งแต่ข้างหน้าเนี่ย คุณได้ไฟหน้าที่แปลกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ คุณได้ล้อ 18 นิ้ว คุณได้กระจกที่เป็น u Solar นะครับ Energy a s t r o นะครับ ก็มันเป็นกระจกตัดความร้อนครับ แล้วก็ เบาะต่างๆเป็นทูโทนนะครับ ภายในไฟ Welcome Light นะครับ กล้อง 360 องศาครับ ภายในหุ้มหนังทูโทน ลำโพง Pioneer ฝาท้าย kick sensor กล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็มาถึงกล้องบันทึกหน้าหลังพร้อมเซ็นเซอร์ลมยางครับ 50,000 บาท คุณไปซื้อตกแต่งข้างนอกเนี่ยผมว่ามันเกินนะ ก็ดูตามความ เหมาะสมครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่า50,000 บาทเนี่ยพอมาตีเป็นค่างวดแล้วมันแบบไม่ได้แบบสวิงขึ้นไปมากก็แนะนำเป็นตัวท็อปนะ พอได้ออปชันแบบครบเลยนะครับ ผมทวนให้ดูกันอีกรอบนะครับ ท่านผู้ชมครับหนึ่งเลยไฟหน้าครับ คุณได้ไฟหน้าแบบนี้เส้นสายตรงนี้นะครับสองเลยคุณได้ตรงนี้ครับ กล้องนะครับ ไปเร็วๆนะสามเลยคุณได้ยางครับ ขอบ 18 ครับ ผมให้ดูอีกรอบนะครับ 18 นิ้วครับ ต่อมาคุณได้นี่ครับ เซ็นเซอร์ลมยางครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยตรงนี้ มันมองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ข้างในตัวเซ็นเซอร์นะครับ แต่มันแจ้งเตือนหน้า จอเรือนไมล์ให้นะครับสามเลยสี่เลยนะ คุณได้ตรงนี้ครับ กล้องแล้วก็ไฟ Welcome Light ครับไปกันต่อที่ฝาท้ายครับ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor ให้นะครับ อันนี้เตะเปิดฝาท้ายได้ครับ เห็นไหมฮะว่าได้หลายอย่างอยู่นะ หลังคากระจกก็มีให้ครับ ภายในเป็นทูโทนนะครับ นี่ครับ คุ้มไหมคุ้มไหม50,000นะครับ